เป็นผาอย่างเงี้ย
เกิดจากการสัมปทานหินครับการระเบิด
อ๋อ
ครับ
เมื่อก่อนให้สัมปทาน
ใช่
แก้วอ๋อตอนนี้หมดสัมปทานแล้ว
หมดสัมปทานแล้วตั้งแต่ปี2530
2530 ก็หมดสัมปทาน เส้นทาง ไปจุดชมวิว เขางู ไม่รู้ มาถูกหรือไม่ เพิ่งมา ลองดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง อีกไหนว่าประมาณ1 นาที ประมาณ500 เมตร ค่อยๆ สูงขึ้นนะ
โดนอุทยานหินเขางู
อุทยานหินเขางู ประมาณนั้นเลย นะครับ
ปิด5 โมงเหรอ
เอาปิด5 โมงใช่ไหมตอนนี้บ่าย 33 นาที โอเคนะ วันเสาร์ ที่เท่าไหร่นะแม่ วันนี้26 25
26
26 เมษายนโอเค เหมือนวิ่งเข้าในป่านะ
อืม
ช่วงนี้ ก็ยังดีนะ ดูว่ามีป่าเขียวนะ สวยนะ รถเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าจะให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะมีรถตามหลังมาคันนึง ก็มีเพื่อนนะ แต่ตรงนี้ไม่เห็นป้ายอ่ะ
อืม
ป้ายเหมือนว่าให้เลี้ยวซ้ายนะ โอ้ภูผาแรตใช่แล้ว
นี่พ่อหลวงพ่อหลวง
เราจะไป นี่เขาก็ไปเที่ยวมาแล้วเขากำลังออกมาภูผาแรต
อืม
เอาละ นะ ว้าวธรรมชาติจริงๆอ๋อเหรอโอเคนะ
คุณมาถึงแล้ว
ทางค่อนข้างจะ แคบนิดนึงช่วงนี้ เขาก็จอดตรงนี้แล้วก็เดินดูกันแล้วมั้ง ใช่ไหม โอ้ my god ไม่มีทางไปโอ้มานี่เลย
โอ้พ่อน้อยๆนะเลือก
โอเคโอเคเราถึงแล้วกับรถจอด โอ้นี่เลยภูผาแรต โอ้อะไรอีกคันหนึ่ง
อืม
เอาละไปต่อโอเคนะครับเดี๋ยวไปสำรวจกันหน่อยภูผาแรต อุทยานแห่งชาติ หินมาถึงก็มุมสวยเลย ตรงนี้เป็นบึงอยู่ปากทางเข้ามามันจะแคบ สวนกันไม่ได้ต้องรอจังหวะกันนิดหนึ่งก็ที่จอดรถสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้ ก็มีน้องช่วยอำนวยความสะดวก ให้ว่าจอดตรงไหนอย่างไร อะไรประมาณนั้น ตอนนี้ ข้างหน้านี้แหละ ภูผาแรต นะ โอเค เป็นไงคุณแม่ อ๋อ ทำบุญกับน้องใช่ไหม โอเค เอ๊ะ แล้วไปไง
เดี๋ยวเอาหมาลงก่อนครับ
อ๋อเดินไปไกลไหมด้วย
ไม่ผมดูไม่ไกลครับลงประมาณ 50 เมตร
ครับผม อ๋อเราเจอมุมสวยมากเลย ดู50 เมตร โดยประมาณ สวยแต่ดูเขาดิ เดินอยู่บนนู้นน่ะ ว้าวๆเลย ใช่ไหม สวย เวทวิว โอเค จอดมอเตอร์ไซค์ เดินเข้าไปลึกไหมครับ
ไม่ลึกครับ
อ๋
พ้นโค้งไปนี่ก็จะเจอ
อจบแค่ตรงนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมเป็นร่อง
เกิดจากการสัมปทานหินครับการระเบิด
อ๋อ
ครับผม
เมื่อก่อนให้สัมปทาน
ใช่
แล้วอ๋อตอนนี้หมดสัมปทานแล้ว
หมดสัมปทานแล้วตั้งแต่ปี2530ครับ
2530 ก็หมดสัมปทาน ตัวนี้ก็เลย เริ่มกลมกลืนเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
ดูสวย
ใช่
เป็นจุดเด่น
คือตรงนี้เขาระเบิดไปแล้วไปเจอตาน้ำ ระเบิดด้านบนแล้วขุดด้านล่างลงไปตอนนี้ตรงนี้6 เมตรตรงกลาง15 เมตรด้านใน25 เมตร
อ๋อ
ขุดแล้วไปเจอตาน้ำแล้วอุปกรณ์เจาะเลยทิ้งไว้ในน้ำ
ตาน้ำ อ๋อแปลว่าน้ำนี่เกิดจากน้ำที่เกิดจากตาน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วส่วนหนึ่งหน้าฝน
ใช่ครับ
มีแห้งไหมครับ
ไม่มีแห้งครับ
ไม่มีแห้ง ว้าวเลย
มันลบน้อยนี่นะ
โอ้โหสุดยอด ดูสวยงามเลย พื้นที่นี้ก็ยังอยู่ในอุทยาน
อยู่ในเขตอยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้ครับ
กรมป่าไม้แล้วที่อุทยานหินเขางามล่ะ
เขางู
โอ้เขา
ใช่ครับ
อันเดียวกัน
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งของป่าไม้
ใช่
โอ้สุดยอดขอบคุณมากครับ
ครับผม
หมอกรมป่าไม้ก็ดูแลอยู่ นะครับประมาณนั้น นะข้อมูลที่เราได้รับ ว้าวนี่ ที่ไปที่มาก็พอทราบ เกิดจากการระเบิด โอ้ยสวยมากนะครับ
ใช่ครับเป็นตรงพระเจดีย์ไม่ขึ้นเดินเข้าไปหน่อย
สะดวกกาแฟอยู่ตรงนี้
เห็นเวลาทางน่ะ
อ๋อเหรอ ล่องนะ
ลองน้ำวน
สวยมากเลย
เหมือนเมืองนอก
แล้วไม่ร้อนนะแม่นะ สังเกตนะไม่ร้อนเลย โอ้ บรรยากาศดี
แล้วนั่นเขาไหลไปไหนอะนะ
ประเด็นก็คือว่าอันนี้เกิดจากอะไร เมื่อก่อนมีสัมปทานระเบิดหิน
อ๋อ
แล้วใครเอาเหรียญมาทิ้งไว้ที่แม่หยิบเลยดิ นะเหรียญ นะ เป็นเกิดจากการระเบิดหิน แล้วหมดสัมปทานมา 2530
อ๋อ
พอหมดสัมปทานเนี่ยเพราะอะไรหมดสัมปทานไม่เชิงอ่ะ
นับด้วยนะ
น้ำเนี่ยพอขุดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
อุ้ยน้ำปลาว่ะ
เอาถ่ายเลย
ขุดไประเบิดไปแล้วปรากฏว่าเจอตาน้ำ เพราะน้ำตรงนี้
อืม
เกิดจากตาน้ำ
ตาน้ำ อืม
ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็คือหน้าฝน น้ำก็จะลงมาแต่มันเป็นหุบที่สวยมาก
อืม สวยสวยไม่เคย
บรรยากาศดี
อ่า
เหมาะเลย แต่ว่า มีเสียงเพลง
อ่า
จะต้องไปคัดเอาออก
อ่าสวยสวย
น้ำไม่ทัน
อืม
เธอมุดไปงมปลา ว้าว แล้วส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับ
มันมีทั้งปลาดุกปลานิล
อ๋อ
ที่เป็นปลาดุกกับปลานิล
ครับ เขาธรรมชาติหรือมาปล่อยครับ
แต่ก่อนเคยเขาเคยเอาพันธุ์ปลามาปล่อย
อ๋อ
แล้วทีนี้สายพันธุ์ปลามันใกล้ชิดกันเกิน
ครับ
แล้วตอนที่เขาเอามาปล่อย แล้วมันทำให้ปลาตายถ้าพอเวลาปลาเป็นโรค เมื่อ2 ปีที่แล้วประมาณ1,000 ตัว ภายใน10 วันกรมประมงเขามาผ่าพิสูจน์เขาบอกว่า
ครับ
สายพันธุ์มันใกล้ชิดกันเกิน
อ๋อ นั่นก็ต้องหาสายพันธุ์อื่นมา
ใช่แล้วตอนนี้มันตายไปหมดแล้วแหละชุดนั้น
ครับ
เขาบอกว่ามันจะตายประมาณ10 วัน
ครับ
แล้วก็จะหมด ก็ลองนับดู10 วันพอดี
ครับ ขอบคุณมากครับ ว้าวบรรยากาศดีจัง โอเค สวยมากเลยนะครับดู ตรงนู้นน่ะ ก็เป็นร่องรอยที่เขาระเบิด หินคงจะเอาหินไปทำประโยชน์หลายๆอย่าง แต่ตรงนี้กลายเป็น เรียงกับเมืองนอกสวยมากเลย เป็นเอกลักษณ์สวยงามทุกคุณแม่สนใจอะไรก็ไม่รู้ สนใจน้องหมา คุณแม่ นะดูนะดูนะ สนใจ น้องหมา โอเคนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยว นะมาบ้านเราก็มีแบบ เหมือนมุมต่างประเทศอ่ะ สวยมากเลย เหมือนมุมต่างประเทศแหละ นะมุมนี้ ก็ยังไม่มีเรือนะ ไม่มีบริการโอ้เขาบอกว่าน้ำมันลึกอ่ะ อันตรายน้ำลึก นะ เขาไม่มีเรือบริการพายเข้าไปสุดตรงนู้นอ่ะมันก็คงจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม นะประมาณนั้น นะมันปรับ
โอ้นั่นไก่อะไรอะนกอะไรอะ
เอาไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกเหรอ
ไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกคืออะไรอะ
ไก่ต๊อก มันร้องตัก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  กำลังสองตัวนะ สองตัวคุณแม่ก็เห็นไก่ เขาก็สงสัยว่าไก่อะไร ประมาณนั้น ดูนะ ไก่ต๊อกไก่งวง <laughs> เจ้าก็ซักสับสนตัวเองแล้ว เอาแล้ววะ ประมาณนั้นแหละครับไก่ต๊อกและไก่งวงอ่ะ เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ก็รู้ ให้มันลองต๊อกๆหน่อยดิ แต่มันก็มีงวงอยู่กันนะ <laughs> ดุหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้มันอ่อนไง ไอ้เป็ดน้ำมันงูเหรอเฮ้ยไม่งู มีงองูท่านเห็นไหม มีงองู มีงองูด้วย งองูอะไรอ่ะ โอ้ยงู ไม่รู้มีพิษเปล่า ใช่ไหมเฮ้ยนี่ไม่ใช่งองูแต่เป็นตัวแรนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อุ้ย เสียงคุบ งูแรง นะ ไม่รู้ มันเห็นไม่หมดอ่ะ เป็นตัวแรนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะ แต่มันไม่ยาวมากนะ มันเป็นตัวแรนก็ได้ ประมาณนั้นข้าพเจ้าก็ ไม่เห็นไอ้นกเป็ด กาน้ำอ่ะ ประมาณนั้น โอเค บรรยากาศโคตรดีชอบลมเย็นสงบ นิ่ง นะ แม่ก็มาเดินสัมผัส ชื่นชม ธรรมชาติ นะพอระเบิดไปแล้วนะดูมันเหมือนร่องรอยเนี่ยมันเป็นธรรมชาติต้องหลายสิบปีเข้ามาแล้ว นะ สวยสวย คุณแม่ก็คอยจ้องถ่ายตัวเนี้ย ดู โอ้ยสวยสวยสวยไหม
สวย
ร่องนั้นนะ โอ้เลยนะ
เอวหนาเลย
ผมไม่หนาบ้าง
วันนี้
กระจิลิด
ทุเรียน ภูหนึ่ง
ทุเรียน 100 กว่าบาท
วันนี้ให้กินภูหนึ่งเกือบ 200 นะ
เหลือเกินเลย เกือบ200แย่เลย
ภูหนึ่ง เออตรงนี้เห็นเออ
สวยนะ สวยมากสวยมาก
อืม
โอเค
3,300
หล่อจริงๆ
โอเคนะครับ ใช้เวลาตอนนี้ก็ บ่าย 3:35พอเหมาะเพราะว่าพื้นที่เขามีไม่เยอะหรอก ระยะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเขาจะมีโครงการ เอาให้พายเรือหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะ เขาก็ต้องการแค่นี้แหละความสงบเงียบ ตอนนี้ที่นี่นะเขาก็เริ่มดังนะ คนก็เริ่มสนใจ เข้ามา แต่เราก็ชอบนะ เพราะดูมันเป็นธรรมชาติแล้ว ถึงแม้จะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ เริ่มแรกเป็นการระเบิดหิน นะฮะ ต่อมามันก็ เริ่ม กลายเป็นธรรมชาติ เราสัมปทาน อยู่ ตรงนี้ เป็นปล่องคล้ายๆปากฝั่งถ้ำอะไรประมาณนั้นอุโมงค์ฝั่งอุโมงค์ นะประมาณนั้นเลย นะครับ ก็มีหญ้าขึ้นเอ้ยไม่ใช่ต้นไม้เริ่มขึ้นขอบหิน นะ ใช้เวลาพอควรอ่ะ ตอนใหม่ๆมันยังไม่มีอ่ะก็เพิ่งระเบิด ไประยะหนึ่งแล้วก็มีต้นไม้แล้ว ต้นไม้ตรงนี้ นะขึ้นง่าย ทนแล้ง อยู่ได้เห็นไหมฮะ ใช้ได้เลยอ่ะ โอเค นะครับแล้วว่าทำไมไม่มีให้บริการเรือคายักเรือพาย เพราะว่ามันไม่ปลอดภัย เนื่องจากว่าอาจจะมีหินหล่น ลงมาได้ประกอบกับน้ำลึก ซึ่งอันตรายอยู่ นะเขาก็เลยไม่อนุญาต นะครับ ให้เอา เรือมาพายอะไรพวกนี้ เพราะว่าหินก้อนนั้นนะสามารถทำให้กับถึงกับชีวิตได้อ่ะ อันตรายทีเดียว นะครับใช่ไหมใช่ไหม
วนโผล่มา
คล้ายๆกุ้ยหลินนั่นเหรอ ประมาณว่านะมันก็ไปรอไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็กลับ ไป อุทยาน หินเขางู โอเคนะครับ